น้ำมันนั่นเก็บใส่รถใดถุงเก่าใส่รถ
อันนี้เจ้าได้ไปเปลี่ยนเขา
เอ้ยถุงใหม่ไปใส่เอาเขา
อาแปะเอามาเปลี่ยนไว้ให้ลุงสัน เอาไว้ให้
ไปซื้อมาเมื่อวานนี่
ใส่เขา
ถุงแพงบ่
แพงตัวใบละ 10 บาทอยู่
แพงนี่ตัวเดียวนี่ แพงคือหยังนี่เด้อ
จักสิได้กินซ้ำใดดอกเขามันงามโพด
เอา
เอาตูน
เอาจังได๋วางซั่น
หอมไหนมันตุน
ตูน
หอมกลางนี่
ข้
าวโตนเป็นจั่งใดข้าวโตน
ข้าวโตนข้าวงาม
ข้าวงามแล้วเพิ่นเอิ้นว่ามันโตนแล้วมันล้มทับ
มันล้มทับแล้วมันเกี่ยวยากเด้ เออ
มันเกี่ยวยาก มันบ่แก่
เออ
มันทับกันมันก็
เป็นไฮ่เลยไหม
โอ้ยนี่ก็บ่แม่นนอนเป็นไฮ่ คันแท้บ่มีหยัง ถุงท่วมหัวพุ่นจนโอ้ยเรียบร้อยเลยบาดนี้ว่าซั่น ขี้ควายมันน้ำทงมันหลายเนาะปล่อย
โอ้
ข้าวมันงามบัดที่นี่
มันเลยข้าวงามบาดนี้ ดินนะมันก็เคยงามอยู่แล้วเนาะ แต่เก่าเนาะ ดินของทั้งที่
ย่างข้าวกำนี่เห็นบ่นี่ทุบรบอยู่นี่ข้าวกำ
ข้าวกำสิเกี่ยวมื้อใดบัดนี้
อยู่เทิงนี่ติ
เจ้าเกี่ยวข้าวหยังเดี๋ยวนี้ ข้าวเหนียวติ
เกี่ยวข้าวเจ้า
โอ้
ข้าวเจ้า
เขากอขอได้เท่านี้ละเดี๋ยว 1,500 ก้อน
แกะออกเลยเนาะ หน่วยเดียวใส่บักกอกเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งหน่วย
บักกอก
ยายว่าสิเว้าหยังบ่ยายลืม
ใส่ปลาร้าไหมจ๊ะ
เอาบ่ใส่
ใส่แต่น้ำปลาบ่
ใส่แต่น้ำปลา
โอ้ ตำบักหุ่งให้เด็กน้อย
เด็กน้อยตำ
ชูรสก็บ่ใส่
ใส่นี้เจ้าชูรสคนสิใส่น้อยๆ พอ
ผิด ชูรสบ่มี ทัพพีก็บ่มี ชูรสในครัว
เออ เอานั่นละคนตำแห้งๆ เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปเอาชูรสมาให้เรา เดี๋ยวเอื้อยสิโตเฮ็ดแล้วไป บ่ทันได้ล้างมันบ่ ตำบักหุ่งให้อันผู้เฒ่า ตำบักหุ่งใส่บักพริกหน่วยเดียว <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็กินโลดเนาะยาย
เอาบักนาวมาทำไม บักนาวน้ำปลาก็ยัง
ใส่บักนาวอยู่บ่ บ้านเพิ่นมีบ่แล้ว หนูบ่ได้ซื้อมาเด้
มีอยู่ในรถนี่
เอา เดี๋ยวมาเจ้าสิย่ำด้วยเจ้าปาก
ส้ม
มันส้มบักกอกยาย เออ ส้มบ่ต้องใส่บักนาวยาก
อ้าว บักกอกนี่หยังคือส้มคัก
บักกอกแซ่บ ถุงละ 10 บาท
เอาปาดเป็นเส้นไปเลยปะ เอา
มากินข้าว อันนี้พ่อคือมีอันเดียวใส่เดียว
อ๋อ ลืม บ่ทันได้ย่ำนะ ผัดมา
เอาไว้จะสิย่ำเนาะ
ตำ ยายว่าสิตำ บางทีให้เพิ่นตำแล้วจังสิให้เอาติดโคก เฮาจังสิได้ซุแนวว่าซั่น
หูมันคือเขียวดี
เอาซะเกินเฮาจัง เนาะ มันก็เลยเป็นกระด้าง
เนาะ ยืน
คันแม่น
ผู้มักปลา
เอามาก็สิใช้ปานนี้ละ
กินก่อน กินก่อน อิ่มก่อน
ไปกินข้าว ห้ามกินข้าวเจ้าของ
เอามานำล่ะสิบ่ให้กินจังใด
บ่กิน
ปาด ของเขา
ปาด ของแซ่บ ของแซ่บ ยกโซ่นั่น ยกโซ่ข้าวก่ำนั่นนั่น ยกเปิดฝา ยกโซ่ เปิดฝา ข้าวก่ำไรซ์เบอร์รี่
คุณแล้ว
เปิ้นข้าวเฮ็ดเอง ข้าวแซ่บคัก
เดี๋ยวเขาจะมากินนะ
เปิดแล้วไป เปิดไป
เปิดโซ่ เปิดโซ่
เปิดแล้ว
อันนี้แดงแม่งๆ อยู่
เอาไปของหวานไหม
มา
เอาไปของหวานไหม เฮ็ดให้เป็นข้าวเหนียวดำ
อันนี้ขาวหรือเหลือง โอ้ย นี่ขาวดำคือกัน
ดำคือกัน
เอาไปเฮ็ดเป็นไอ้ของหวาน
เจ้าโทรมาข่อยพันเลยหนึ่ง
เจ้าอยากทอดบ่ เจ้าอยากทอดบ่ มันสิ
เดี๋ยวว่าจะกินสวย
เออ นั่นเจ้าก็เอาไว้แต่เฮ็ดกิน
เอาไว้แต่
ข่อยอันไปแล่นไปซื้อของแบบฟ้าวๆ บ่ได้เตรียมหยังจักแนว
มา ยกข้าวหลาย คุณให้คิดสิตำให้ไปนั่งของตัว
แล้ว
ตำโซ่ฝีมือ ตำท่า
โซ่ไปใส่น้ำมัน
ตำท่า ตำท่า ข่อยสิฝาน
ตำแบบรสจัดบ่
เออ
ตับ
โอ้ย สิกินให้เบิ่ง สิกิน
เดียวกินเบิดมื้อเบิดคืน
สิกินให้เบิ่ง ข่อยตำเทื่อหลายๆ กว่านี้ข่อยก็กินเบิด มื้อนี้ข่อยหิวตำบักหุ่งแฮง
มาลุง
แซ่บบ่แจ่ว
เข้ามา เข้ามา
โอ้ย อ่อนซ้อนข้าวก่ำ เจ้าอันเฮ็ดแบบใด
เอาไปเฮ็ดของหวานไหม
เจ้าบ่ได้มาแม่นบ่
ค่อยดีขนาดนั้น ป๊อดๆ เลย
ข่อยมาวังตี 5
โอ้
วันนี้ข่อยที่หนึ่งข่อยเอาไปค้างน้ำฮ้อนซะก่อน
ว้า ข้าวอ่อนดีดีพี่น้อง ข้าวเหนียว
ประมาณ 30 นาที
ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวก่ำ ค้างน้ำฮ้อน
แล้วก็ปรุงลงมา
ข้าวที่มานี่บ่
แม่น
ข้าวที่มาไว้ค้างน้ำฮ้อน เทิงข้าวเทิงน้ำค้าง
อันนี้มันอ่อนดีกว่าข้าวเหนียวใส่ตัวนี้
ค้างเท่าใดจักนาที
ประมาณ 30 นาที
ค้างจังใด
ค้างน้ำฮ้อน
แม่น
บ่ให้เดือดบ่ ให้อุ่นๆ บ่
เดือดแล้วเนาะ
จังมาเสิร์ฟออกมาติ
แม่น แช่ไว้หั่นละ
ที่บ้าน อันนี้ สิเปลี่ยนพันธุ์
เฮ็ดกินไว้ตัวนี้ มาบางตี 5 หนึ่งเนาะ
เฮ็ดเดือดๆ ไว้ มันอยากแล้วอยู่
แล้วต้นมีข้าวเหนียวใส่
มันนึ่ง
เพราะกะทิ
แม่น เพราะมันนึ่ง
ถ้าสูตรนี่ว่าใส่ข้าวเหนียวบ่ ธรรมดาข้าวก่ำเขาก็ใส่ข้าวเหนียวใส่ได้เนาะ
ก็บ่ใส่ก็ได้ ก็เฮ็ดสูตรนี้ล่ะ นึ่งมันก็สิอ่อนของมัน แต่ว่ามันสิกำบ่เข้ากัน ถ้าบ่ใส่ข้าวเหนียว
แม่นอยู่
มันสิบ่ส้มพอสิประกอบ
โอ้ย มันส้มโลด
ใช่ละ
บ่ใส่บักนาวเนาะ
แม่น ส้มบักกอกบ่คือส้มบักนาว
มันสิแซ่บ
ผู้ขาเนี่ยบ่มักว่าข้าวก่ำนี่
มัก ใส่กินได้บ่สู้ข้าว
กินกับยังมันแล่น
ที่เจ้าเอาให้ข่อยนั่น ใช่บ่แล้ว เดี๋ยวหน่อยๆ ข้อยยังไปวัดสองเทื่อ ยกมาทั้งต้นเลย
ต่อมาละ
ยกมาทั้งต้นเลย อ่ะ ปอกสีคั่วๆ บาดนี้ เอากินเฮา ถึงบ่
แซ่บบ่สิ
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บแล้ว
กินข้าวไก่ เอาข้าวขาวมาแล้ว
พี่ พี่
หืม
กินข้าวนี่ละ ข้าวนั้นมันได้กินกับของหวานที่จะแซ่บ เฮ็ดแต่ของหวานกิน
เริ่มแล้ว
แซ่บโพด
เป็นของหวานไหม
เฮ็ดใส่บาตรอยู่ใช่ไหม
มูนเนาะ ข้าวมูนใส่กะทิ
มานี่ติ
นี่ล่ะซุมื้อ บ่ได้ใส่มาเป็นอาทิตย์แล้ว คายเกี่ยวข้าว อนุญาตเด้อปู่เอ้ย สนุกเลี้ยงเกี่ยวข้าวกันอยากแล้วละหมู่สนุก
เพิ่นก็ฮู้อยู่เวลาลงคนเกี่ยวข้าวกัน
เพิ่นก็ไปสายใดก่อน ไปทางพุ้นจั่งโค้งมานี่ติ
บ่ เพิ่นมาค่ะ เอากำเด้อพี่น้อง
แซ่บคัก
แซ่บแซ่บ
เขาเฮ็ดเอง
ต้องก็กำเฮ็ดเอง
แซ่บคักพี่น้อง มาจกนำกัน <laughs> จะได้บ่มีแกงหน่อไม้เนาะ สดฮ้อนๆ ใส่กับตำบักหุ่ง คือคักว่ะ
เอาใส่ปาก
มันหวาน
เนาะ
ต้องเฮ็ดมันหวานเนาะ
เดี๋ยวเขามันหวานแล้วมันอ่อนนะ
เขาซื้อมาหมดเจ้าเยอะ เอาไปปลาสองตัวไว้จงให้พญาสวนกินเลย
ซื้อมาบ่
ได้แล้วหนึ่งมาจากกระ
ซื้อมา
บ่
ปลาหนึ่ง
ปลาแห้ง
บวบบ่
อันนี้
ผักบัวพ่อใหญ่สุบินตัว
บ่
เจ้าของสวน
มันคืออะไร
ของสวนมีขายตลอดเนาะ หมุนเวียนอยู่
นะ
อันนั้นเบิด อันนี้เบิด
ได้ขายตลอดเบิ่งจนเป็นแนวอยู่นี่
นี่มัน
เงินเป็นทอง ข้อหมูย่างมาสั่งคอยซื้อ
หมูมันดี
เนี่ย
มันบดมันจะ
มัน
มีหม่องกินบ่
นี่
ก็กินคือเก่าตัว
ก็กินอันนี้แหละเนาะ ข้าวตำบักหุ่ง
ขนมเส้นมันก็ว่าเหนียวดีดีว่าซั่น เหนียวบ่
เหนียว
จานละ 30 อันไปแล่นไปซื้อมะเขือเทศ
เหนียวอยู่
เหนียวอยู่แต่มันเส้นใหญ่
นี่อีปู
น้ำปลามาให้น้อง นี่ใส่เส้นข้าวปุ้น
ได้ลืมขวดน้ำตัว
น้ำกินบ่
น้ำเอา น้ำอะไร
กระเพาะหน่อยเลย
ฮะ
กระเพาะหน่อยเลย
กินไรบ่ได้
ข้าวเดียวอิ่มแล้ว
ขอบ่กินไรนะ
ปลาเขาตากแดดนั่นแล้วนี่ แล้วมันหนึ่งมันก็
ปลาแดดเดียว
ครับ
กินแล้วไปกำกับเอาเด้อ
ปลาแดดเดียว
มันโดน
โอ้ ง่าย
อัน
พระเจ้าสีหรือว่าเขา ยายว่า
เขาให้ไป ให้ใส่กระสอบไปบุญ
สีแล้วว่าเขาก็เห็นแล้วว่าฝนรินฝนตกเขาเลยเฝ้าเอา
มันคือว่าฝนตก
เขาไปในบ้านมันสั้น
อันนี้เขาก็เสียไงบ่
โอเค
เว้ย เขามีรถอันดีไง
หนึ่งอันเขากำบ่แช่น้ำร้อนนี่ ขนาดคันแช่บ่ได้เวลามันก็โอ้ยโปสุกอยู่แต่ว่าโป
มันแข็ง
แข็ง
ปั้นบ่เข้ากัน
แม่นปั้นบ่เข้ากัน โอ้
แม่เฮ็ด
เดี๋ยวช้อนตักกินบ่เหรอ
แต่ของข่อยหั่นบ่ถึงขั้นแข็งดอก ก็กินได้อยู่ แต่ก็บ่ถึงว่า
บ่ นางจีเฮ็ดก็อ่อนดี
ก็อ่อน ก็บ่ถึงว่าแข็ง บ่ถึงว่าอ่อนมาก ก็เทียบกับผู้อื่นก็ถือว่าโอเคอยู่
เฮ็ดบ่เป็น บ่เฮ็ดหานั่นมันแข็ง แม่ยายเฮ็ดไปบัด
ขนมเส้นเขาเจ้าเฮ็ดยาวดีเนาะ
ตื่นขึ้นมา เฮาแช่ไว้แต่หัวค่ำแล้วเนาะ ล้างแล้วก็แช่ไว้
เจ้า กิน
ก่อนจะไปนึ่งแม่
เอาแท่นนี่ใส่ไว้เด้อ
ตกใส่หยังล่ะ
ใส่ตัวไปเถอะเข้า
เอาข้าวค่ำไปกินโลด แท่นให้ยัง
แท่นไปให้เฮากิน ให้ตัวนั้น
บ่ ข้าวค่ำ
แล้วข้าวก่ำนี่ล่ะ
กินนี่แล้วว่าท่านน่ะอยากง่ายเด้ ตอนแลงพุ้น
แลง
4 โมงแลงพอแล้ว
มัน
อันนี้ก็สิเที่ยงเหรอ
กินข้าว 20 บาท กินบ่เบิด
เอาปลอดสารดีคักเนาะ
ไก่ปลอดสาร ยาก็บ่ได้ฉีด ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ธรรมชาติเลยเนาะ
ว่าข้าวก็งามๆ เนาะ อ่อน
งามอยู่
เม็ดก็งามไหม
น้ำหลายบ่เกาะปีนี้ คือจั่งฝนเล็งคักแต่อยู่ในเมือง
เอาถึงมันน้ำหลายแล้วเขาบ่งาม น้ำขึ้นอัศจรรย์
อันนี้เขาเจ้าให้น้องนี่ หน้าเมียเดียงโพดน้ำ เบาแว้งแว้ง
ได้พอ 2 ถุงบ่
เปี้ย ลำท่อนิ้วมือนี่ ห่วงมันน้อยๆ นึง มันตุน
ใหญ่ตั้งแต่ต้นแต่หยัง แม่น รีบไปเลย
ปีนี้เด้เนาะ อันนี้ข่อยไปเอาปลานำเจ้าอยู่อัน น้ำหลายๆ เนาะ มานำพ่อใหญ่บิน น้ำเนี่ยจะใส่กระดอกกระเดีย ปลาว่าซั่นโดดลงดี บึมต่ำตึมต่ำ
โดด
ข้าวเดียวได้เป็น
เท่านั้นล่ะ บ่โดดอีกเลย
บ่มีอีกเลย
บ่มี
สูนไปเลยบาดนี้ บ่มีปลา เออ มันเป็นนำปีเนาะ
ข้าวเดียวได้เป็นคุแม่ยาย ข้าวเดียวได้เป็นคุ เขาเริ่มกระติกน้ำมาส่งเจ้าน้อยอันห่าง
ๆ ได้มาฮอดยามมื้อแลง โอ้ เห็นจังนี่ตรงพากันไปเฮ็ดบักลีทั้งใจบักคัก บ่ได้จักเทื่อ
บาดนี้บ่มาอีกเลย
บ่ บ่ลง
ได้เทื่อเดียวมาลงจิ้มมันได้ปานน้อยจักคน
มันเป็นนำปี
บัดเนี้ยบ่ขายเด้ เอิ้นพี่น้องมาเอาเด้อ เอ้ย ไผอยากกินหมกปลาเนี่ย เขาก็มาเอาแล้วคนละถ้วยเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เจ้าค่ะ แม่จิตสตอรี่ด้วยค่ะ อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้ว